สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grow Song of the Evertree นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม พี ซี ผจญภัยในโลกแห่งต้นไม้อะไรทำนองนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ที่หยุดเจริญการเติบโตหรืออะไรแบบนี้นะครับเราในฐานะนักแร่แปรธาตุคนสุดท้ายนะครับก็ต้องมาสร้างโลกใบใหม่ของเราเองอะไรทำนองนี้นะครับนะเป็นเรื่องราวย่อๆเฉยๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกราฟิกภายในเกมกันนะครับย้ำกันอีกรอบนึงนะครับตัวนี้เป็นเกมเวอร์ชัน พี ซี นะครับใครสนใจสามารถกดลิงก์ Download ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครของเรานะครับก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับในช่วงแรกก็จะมีการสร้างตัวละครนั่นเองนะครับตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้ชายหรือตัวละครผู้หญิงนะครับคือเราเป็นนักแร่แปรธาตุเนาะอย่างที่บอกไปต้นคลิปวิดีโอนั่นเองนะผู้ชมครับตอนนี้กำลังตื่นนะนี่มันเป็นแฟนซีจ๋าๆเลยนะสำหรับไอตัวเกมนี้นะครับแต่ว่าตัวละครอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นตัวแอนิเมชันแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เนาะก็จะมี เออเพศชายเพศหญิงนะครับ อ่าโอเค เนี่ยเราเลือกแบบนี้มันก็สามารถเขาเรียกอะไรมันเปลี่ยนตัวละครให้นะครับการแต่งตัวอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับหรือใครจะปรับแต่งเองก็สามารถปรับแต่งได้นะครับพวก ในส่วนของการแต่งตัวละครต่างๆอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวผมชอบให้ระบบ ปรับแต่งให้แบบนี้เนาะหรือเอาประมาณนี้แล้วก็ตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะโอเค Jameindy นะครับแล้วก็ enter เลยนะครับนี่เรามาติ๊กถูกตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็นี่ครับไปเลย อันนี้จะเป็นตัวละครของเรานะครับในช่วงแรกก็จะเป็นการเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนาะแล้วก็มาคุยตรงนี้ ผมข้ามบทสนทนาไปแบบรวดเร็วแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เขาบอกนะเป็นเหมือนคล้ายๆ quest นะครับ คือเราจะไปข้างนอกกันนะผู้ชมครับนี่ เราได้อะไรวะอันนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับในการ ตัดไม้ทำลายป่านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับนะก็จะเป็นเครื่องมือช่างต่างๆที่จะติดตัวเราไปนั่นเองนะครับนะคือเป็นผจญภัยกึ่งๆในส่วนของตัว survival อะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะกึ่งๆนะ เช่เดี๋ยวเราคุยกับไอตัวไอเราหยิบตัวนี้ก่อนโอเค ก็พวกขวานค้อนอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเมล็ดต่างๆเนาะ เขาบอกให้เรากด I เนาะก็จะมีเมนูคำสั่งพวกนี้ขึ้นมานะครับปิดไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลองเดินออกไปข้างนอกกัน อืมมีคัตซีนด้วย ก็จะเป็นเหมือนบ้านถล่มนะท่านผู้ชม เออทีนี้นะครับเราจะได้ใช้ในส่วนของตัวเครื่องมือของเราแล้วใช่ไหมที่เราได้มาเมื่อกี้เออ อ่าเราขยับลูกกลิ้งเมาส์นะครับนี่เห็นปะ มันจะบอกนะว่าสามารถใช้อะไรทำลายได้นะครับดูด้านขวาบนเห็นปะเออใช้มือมันไม่โอเคอยู่แล้วนะ ก็ต้องเป็นตัวนี้ นี่ครับ นี่ พังเขา พังซะพังซะ นี่ครับนี่แน่ออกได้ละ <laughs> มันมีอะไรเกิดขึ้นด้านบนวะเนี่ย โอ้ นี่ อันนี้คือตัวอะไรวะ <laughs> มันแฟนซีอ่ะ มัน มันคือตัวอะไร มันคือมังกรเหรอ มันคือเพกาซัส มันคือ <laughs> อะไรรวมร่างกันหรือเปล่า มังกรเลยเนาะ เออ มังกรก็มังกรนะครับ โอเค แล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ สำหรับตัวนี้ผมตั้งว่า เอ่อ เจ ซี แล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นโลกภายนอกแล้วนะครับ Space Bar เป็นการกระโดดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพืชต่างๆที่อยู่เนาะ เราสามารถกดเก็บ กดวาง กดโยน กดอะไรแบบนี้ได้นะครับ กด E อีกทีหนึ่งจะเป็นการเก็บเข้ากระเป๋าเนาะ E หนึ่งครั้งแล้วก็ E ครั้งหนึ่งนะครับ E ยกขึ้นมา แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเก็บใส่กระเป๋า อะไรแบบนี้เป็นต้นท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณด้านบนกัน ปึ๊บ กด E ครับ นี่ เอา อันนี้คือยานพาหนะอันใหม่ของเรานะครับ <laughs> แบบนี้เลยเหรอ เอาขนาด เอากันขนาดนี้เลยเหรอ เราสามารถกด M ได้นะครับ World T นะครับ คือเราสามารถกด M ได้ใช่ไหม กด M ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น เราสามารถดูโลกภายนอกได้เนาะ ก็เหมือนมันจะเป็นขั้นในส่วนของตัวที่เราจะต้องไปในส่วนของการแก้ปัญหาต่างๆเนาะ น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ คิดว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่จุดหนึ่งเฉยๆ จุดแรกนะ ที่เราต้องไปแก้ปัญหานะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในส่วนของเอ่อพืชพันธุ์ตรงนี้หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้กัน โอเค เอาตัวนี้วางลงไป ฟึบ โห อะไรวะเนี่ย นี่เหมือนเปิดอาณาจักรอะไรบางอย่างขึ้นมาท่านผู้ชมครับ อันนี้เราน่าจะได้ทำการแก้ปัญหาต่างๆแล้วนะครับ เหมือนติดโรคต่างๆเนาะ เราในฐานะนักแร่แปรธาตุคนเดียวนะครับนะ มันจะมีบอกอยู่นะว่าใช้อะไรนะครับ ใช้มือก็ใช้รูปถุงมือนะครับ เนี่ย อ่ะ เข้าไปใกล้ๆ อ่า ดึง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  อ่ะ กด E อย่างเดียวนะครับ เนี่ยเป็นการดึง ปุ๊บ เรียบร้อยครับ อันนี้ใช้อะไร อ่า เราก็เลือกเครื่องมือ นี่ครับ ตามที่เขาบอกเนาะ ทุบได้ไหมเนี่ย ทุบพังไหมเนี่ย โอเค ได้ไอเทมมา เก็บไอเทมก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ทุบไป ต้องเล็งให้มันโดนๆด้วยนะครับ ไม่งั้นมันไม่ทุบนะ บอกกันอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็ใช้ตัวนี้ ปึ๊บโอเคแล้วก็รดน้ำนะครับ ปึ๊บ โอเครอเวลา กดที ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะณตอนนี้ โอเคเราต้องเปลี่ยนสลับเครื่องมือไปมาแบบนี้ท่านผู้ชม อืมโหมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอือหือ โอ้ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้อ่ากำจัด พวกวัชพืชตรงนี้ก่อนดีกว่า เออนี่นี่นี่โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการจัดการในส่วนของพวกศัตรูพืชต่างๆนะครับพวกไม้ต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้ อย่าลืมนะครับมันจะมีหลุมขึ้นมาเนาะก็ พยายามปลูกเนาะ ปลูกไปให้จบๆเลยก็คือ ปลูกและรดน้ำนะครับมา สุดยอดการรดน้ำอีกแล้ว เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ไปนะครับนี่ ฟึบแล้วก็ปล่อยไปนี่มันก็จะเริ่มโตเนาะ นี่เหลืออันนี้ด้วยนะครับเช็คดีๆเนาะเก็บให้หมดเลย โอเคมีหลุมแล้วเราก็ แบบนี้ไป นะแล้วก็ พอปลูกแบบนี้ โอเคแล้วก็ปล่อยเนาะทีนี้กด G นะครับจะเป็นการไกด์เนาะ เออฟึบ ฟึบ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  เรามีพลังอะไรบางอย่างนะผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไร เฮ้ยต้นไม้มันเติบโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เหลืออันนี้อีกใช่ไหม นี่แล้วก็หว่านเมล็ดครับ เหมือนเราทำโหดไปเนาะคือเราเราจัดการหมดเลย <laughs> เราเหมือนเราข้ามขั้นตอนนะผู้ชม เนี่ยเหมือนเราข้ามขั้นตอนนะนะ เนี่ยมันจะมีบอกว่าเออเราไปทำตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเผอิญผมทำไปหมดแล้วนะ <laughs> ก่อนหน้าเนี้ยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็น่าจะทำในส่วนของตัวภารกิจตรงนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ น่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้วเนาะ เรากดตัว G เพื่อรีเช็คนะครับ ถ้ามันมีอีกนะครับมันจะบินไปหาเนาะ เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเห็นอะไรแบบอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย พอกด G เช็คนะครับอ่าไอตัวลำแสงเนี่ยมันจะบอกนะครับว่ามีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ทำนะแบบเนี้ยมันเป็นการรีเช็คที่ค่อนข้างโอเคนะครับ นี่ น่าจะเพียงพอแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากที่เราทำในส่วนของการกอบกู้ครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นนักแร่แปรธาตุแค่คนเดียวนะ <laughs> คนอื่นไม่รู้ไปไหนหมดนะครับเป็นคนสุดท้ายด้วยนะในส่วนของ นักเล่นแร่แปรธาตุท่านผู้ชมครับนี่ครับทีนี้มีในส่วนของตัวระบบใหม่นะครับการร้องเพลงเกิดขึ้นนะครับ เออตอนที่เรากด F อะไรแบบนี้เนาะ จะมี การร้องเพลงแบบนี้เออ อื้อหือก็จะเป็นตามชื่อเกมเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราปลูกเมล็ดอีกอันหนึ่งเนาะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับน่าจะต้องกลับไปที่ตัวเมืองนะครับไปที่บ้านของเราเนาะ นี่ครับมันบอกว่าต้องการเสียงเพลงนะครับเรากด F นี่ก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ผจญภัยมี puzzle ต่างๆให้แก้ไขนะครับกราฟิกในเกมก็จะเป็นสไตล์น่ารักแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถ กดดูรายชื่อเกมนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม